โอ้ น้ำเต็มท่อนิ้วครึ่งเลยเนาะ2 นิ้วนะ
2 นิ้วนี่บอกโอ้ย
โอ้
เอาสั่ง
อันนี้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพียวๆ เออ
นะครับ
จับเวลา ค่ะ แต่ไม่ได้ใช้ ดูรอบนิดนึงจ้า
2,500 รอบได้2,500
ไฟนะคะได้แค่ 2,599 รอบ กี่แอมป์ 2,700 กี่แอมป์
คูณได้259
โอ้ย206.9 แอมป์โอ้ยพอๆกับปั๊มแรงหนึ่งเลยเนาะ อันนี้เป็น AC DC ระบบไฮบริดนะคะ ของโจได้ตัวนี้ 2,220 เอ้ย 2,200 วัตต์ค่ะ 3 แรงนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามผลงานนะคะ ไม่มันเบลอตัวนี้เราใช้แผงโซลาร์เซลล์10 แผ่น ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ